นะ แต้มครับเรียนนะครับ
มันเทียน
นวลจันทร์นะครับนวลจันทร์สวยๆครับ นี่ครับ ครับสวัสดีพี่ๆนานาที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับผม นี่ก็พบกับน้าต้อยคันพุ่งนะครับช่องตกมัน Fishing Channel ครับวันนี้พามาตกปลาคลองจระเข้ใหญ่นะครับ หมายติดกับนิสสันนะครับผม วันนี้ก็มาลงหน้าดินสี่คันนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็คันพุ่งสุดสองอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับผม เพิ่งเริ่มลงเบ็ดนะครับก็นานาตามลุ้นนะครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้ นานาได้รับชมไหมนะครับ ครับก่อนที่จะไปตกปลานะครับรับชมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ครับพร้อมแล้วเราไปลงเหยื่อกันเลยครับผมไป แล้วแล้วครับ อะไรวะ นี่ลายแล้ว เกี่ยวนะ
ก็ตัวเล็ก
นี่ไงโดนแล้วโฟกัส
จริงเลย
อืม
โดนจริงดิสัตว์
นี่ ไง ใสนะ ที่ศพ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห เห็นเงียบๆนะครับผมนี่ครับโดนแล้วครับ
ไปเหยียบได้ไหม ไม่ได้ขอจับได้ไหม ไม่ได้ขอจับได้ไหม
ได้ลูกได้มันพุ่งนะครับผม
ฮะ เหยื่อคันพุ่ง
ใช่
พุ่งถึงพุ่ง
นะ นวลจันทร์นะครับนวลจันทร์สวยๆครับ นี่ครับ
เฮียเฮียเฮีย
โอ้สุดยอด
พ่อต้าขอจับหน่อยดิ
ปลาโดดเลย โอ้ตะเพียน ครับ
บางเทียนหนูจับได้ไหม
ครับนะ แต้มครับ
เราได้ปะบางเทียนหนูจับได้ไหม
ตะเพียนนะครับ โอเคนี่ไซส์สวยครับ
ตอนหนูไม่อยากจับหนูกินขนม
ครับนั่นนะนี่ครับปลานิลไซส์ปลาเค็มนะครับ อืม สองนิ้วนะครับ ไซส์ปลาเค็มครับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็ บ่ายสองโมงนะครับจากสิบเอ็ดถึงบ่ายสองนะครับก็ปลากินห่างๆนะครับวันนี้ ก็เป็นปลานิล สองแต้มนะครับตะเพียนหนึ่งแต้มแล้วก็ปลานวลจันทร์นะครับเซอร์ไพรส์นะครับ ไซส์ป๊อกนะครับ ตอนนี้ผมก็จะขอตัวกลับบ้านนะครับวันนี้พาลูกชายมาตกปลาด้วยนะครับก่อนจากกันก็ ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับโอ้ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองนะครับ นี่ครับ ห้าแต้มนะครับ นี่ นวลจันทร์หนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับไซส์สวยเลยครับ ผมยังไม่เคยตกได้ปลานวลจันทร์เลยนะครับนี่ครับ สุดยอด